วันนี้นะครับเราอยู่ใน Gorebox กันนะครับผมอีกแล้วนะ Gorebox อีกแล้วนะครับก็โอเค Gorebox วันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรใหม่นะครับแต่ว่านะครับวันนี้นะผมจะมาหา Easter egg ใน Gorebox กันนะครับผมที่ผมพลาดไปใน วี สิบหก นะครับผมที่อ่าเป็นช่วงแรกๆอะนะคือผมก็ได้ไปเจออะไรแปลกๆใน Gorebox มานะครับผมวันนี้นะผมจะมาอ่าเล่น Easter egg ใน Gorebox กันดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่อง Easter egg เนี่ยเดี๋ยวเรามาที่ Gravity กันสักนิดหนึ่งนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมพลาดไปนะครับผมเรื่อง Gravity นะก็ผมปรับ Gravity ลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมไม่ได้กด Submit นะก็เออเลยไม่ได้เห็นผลนะโอเคแล้วคราวนี้นะครับผมเรามาลองกดเป็น Submit ดูนะครับนี่ เรียบร้อยครับด้านซ้ายบนก็จะขึ้นว่า game mode update นะครับโอเคเรามาลองกระโดดกันดูนี่ โอเคเราจะรู้สึกว่าตัวมันลอยขึ้นแบบว่าเหมือนไม่มี gravity แล้วนะ เหมือน gravity มันน้อยลงอะแต่มันยังมีอยู่นะมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไหนลองดึงรถดิ <laughs> รถลอยเลย <laughs> โอ้ my no ไม่เป็นไรด้วยลองยกคันนี้ขึ้นดิ <laughs> แสบตาชิบหายเลยแม่งไอ้แสงอาทิตย์เกมนี้แม่งโคตรแสบตาเลยคือมันก็อัปเดตภาพมาใหม่อะนะมันก็แสบตาเป็นพิเศษเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าใน Easter egg กันดีกว่านะครับนี่นะครับคือพอดีนะครับตอนที่ผมเล่นอยู่ดีๆเนี่ยผมได้ทำการขับรถนะครับผมแล้วผมได้ทำการลบรถตัวเองทิ้งนะครับผมดันไปเจอสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวดูนะ อ่ะผมขึ้นรถมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมก็จะอ่าถือเครื่องมือ อาร์ วี ซี ขึ้นมาแล้วผมก็จะลองลบทิ้งดูนะครับ นี่ครับ ผมเจอเอ่อ cinematic นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ <laughs> อยู่ๆก็เป็น cinematic มาจากไหนไม่รู้นะ โอ้นี่เป็นตัวละครผมเองนะ โอ้ไม่เรามาอยู่ที่มิติไหนเนี่ย เอ่อ what เออเรียบร้อยโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็จะกลับมาที่ map เดิมนะครับผมที่ที่เราอยู่ตอนแรกนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองขึ้นรถอีกรอบนึงนะครับแล้วลองกดลบดูนะผมอยากรู้ว่ามันใช้ได้ตลอดอุ้ย โอเค เหมือนเดิมนะครับเราสามารถทำได้สองรอบเลย โอ้ ว้าวฉากมันสวยมากเลย <laughs> อะไรวะนะผมเห็นเครื่องมือ อาร์ วี ซี ด้านขวาด้วยเมื่อกี้ โอเคครับพอเอ่อ cutscene จบไปเนี่ยมันก็จะมาเกิดตรงนี้นะเอ่อดูเหมือนว่าเออถ้าผมให้เดานะครับก็คือถ้าเราขึ้นรถไปเนี่ยมันคงจะเป็นเพราะว่าเราไปลบรถตัวเองงี้หรือเปล่านะอันนี้เอาที่ผมคิดในหัวผมนะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเนี่ยลบรถตัวเองทิ้งใช่ไหมครับแล้วก็เราแล้วตัวเราดันอยู่ในรถพอดีเท่ากับเราลบตัวเองไปด้วยนะมันก็เลยขึ้น cutscene มาบอกหรือเปล่านะประมาณนี้นะที่ผมให้เดานะเออไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะเหมือนแบบโดนลบไปที่มิติที่อื่นอะถ้าผมให้เดานะ <laughs> แล้วนั่นก็เป็นอ่าซากรถที่เราโยนทิ้งเล่นนะ <laughs> ยังยังอยู่อยู่เลย <laughs> what โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ map อ่าอัพอ้าแสบตาอ้อแสบตาชิบหายแล้วกดตัว Q ด้วยแม่งเลยผมเลื่อนอีกแล้วแล้วโอ้โหแสงโคตรแสบตาเลยโอเคครับ เรามาอยู่ที่ map After Go นะครับ โอเคก็เดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยดวงอาทิตย์แสบตาชิบนี่ครับ ผมจะมาดูตรงนี้นะครับว่าอ่าไอ House of Ramen มันยังอยู่อยู่ไหมนะผมอยากรู้จริงๆเลย ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีแล้ว เอ้าเอาอยู่ๆผมก็โดนโดนตู้คอนเทนเนอร์หนีบ oh no เออ ช่วยด้วย เอ่อ คือผมโดนตู้คอนเทนเนอร์หนีบอ้อแม่งเอ้ยเจ็บชิบหายเลย โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไอ House of Lament นั่นน่ะ ไอที่เป็น Secret นั่นน่ะ มันก็ไม่อยู่แล้วนะตอนนี้ ไอเครื่องมือ อาร์ วี ซี ที่มันตกอยู่ตรงนี้แล้วแม่งหน้าจอโคตร แม่งเอ้ย ผมมึนว่ะอ๋อตั้งแต่มัน add ระบบนี้เข้ามาก็ว้าสมจริงขึ้นเยอะเลยว่ะแม่งเอ้ยหน้าจอหมุนด้วยเวียนหัวชิบหายเลย give up ดีกว่าอย่างเงี้ยโอเคผมอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าผมขึ้นรถมาปุ๊บแล้วเอ่ออยู่ใน map อื่นเนี่ย มันจะขึ้น cutscene อีกไหมนะ ผมอยากรู้จริงๆเลย น่าจะขึ้นแหละนะ ถ้าผมให้เดานะ โอ้ เหมือนเดิมครับ เผื่อลบทิ้งก็เท่ากับลบตัวเองไปด้วยนะ <laughs> โอ้ เห็นหน้าตัวเองแล้วรู้สึกแปลกๆ ว้าว <laughs> สรุปคืออ่าเราลบตัวเองไปด้วยก็เลยมันอยู่อีกมิติหนึ่งนะ <laughs> ประมาณนี้นะ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นเฉพาะรถคันเดียวหรือเปล่านะ เรามาลองคันอื่นกันบ้างดูนะ นี่เลย อ่าเป็นทุกคันนะครับผม ว้าว ได้ไปอยู่อีกมิติอีกแล้วอุ๊อะไรวะนะ อยู่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน อาร์ วี ซี ของฉันอยู่นั่น โอ้ <laughs> สรุปคือเอ่อมันสามารถใช้ได้ทุกคันเลยนะ ก็ถ้าเกิดเราเผลอไปลบตัวเองทิ้งในขณะขับรถอยู่ก็จะขึ้นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับผมเป็น cutscene นะครับ แล้วแม่งเอ้ยแสบตาชิบ โอเคแล้วผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าอ่ามันมีระบบการเงินเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้กลายเป็น จี บี ค่าเงิน จี บี นะครับผม เอ่อผมไม่รู้นะว่ามันอ่าต้องเอาตังค์ไปซื้ออะไรบ้างอะผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีระบบนี้นะแต่จริงๆมันอาจจะมีนานแล้วก็ได้นะไม่รู้นะน่าจะเอาไปเล่นพวก multiplayer เลยสักอย่างนี่แหละนะพวก จี บี เนี่ยเออโอเคมา Easter egg กันต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาที่ map Facility ตรงนี้นะครับผมเป็น map โรงงานนะครับนี่นะไอโรงงานที่แม่งโคตรน่ากลัวแม่งไม่ <laughs> ไม่รู้ดิไม่อยากไปเลยไม่รู้ทำไมนะคือเห็นแบบนี้แล้วไม่อยากเข้ามาเล่นเลยอะมันแบบ มันน่ากลัว คือไม่รู้ทำไมอ่ะ ไอ้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่มันมีหน้า พี เอ็น จี ขึ้นมาในประตูแม่ง อันนั้นแม่งโคตรเกรียน เนี่ยครับ เข้ามาปุ๊บผมแนะนำให้กดบินขึ้นฟ้าเลยนะครับ เพราะว่า ผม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 กลัวนะครับ <laughs> เออผมกลัวเสียงแบบนี้นะ แบบนี้มันค่อนข้างเสียงมันหลอนน่ะ เสียงบรรยากาศข้างในโรงนั่นยังกับเล่น เอส ซี พี อะคิดดูอะมันน่ากลัว โอเค เอ่อจะว่าไปเอ่อ Easter egg มันอยู่ไหนวะลืมจำได้ว่าเคยเจออยู่ เอ่ออยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ โอเค อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ใช่ น่าจะอันนี้เลยนะ โอเค อันนี้นะครับผมนี่นะ เป็น Easter egg ที่ผมเจอนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองอ่ากด interact ดูนะว่ามันคืออะไรนะ มันเหมือนเป็นอ่าคนใส่เสื้อกันฝน บอกไม่ถูกแฮะมันเหมือนเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างเล็กๆนะครับ เป็นใส่เสื้อกันฝนเหมือน อืม คุ้นๆนะ เอ่อ ช่างแม่ง ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ ก็เอ่อเรากด interact กันดูดีกว่า
What the fuck? Hello, Commander.
<laughs> What
I'm gonna try smelling fucking salt now.
<laughs> จะ ดม
Let me get that shit. Oh shit, this is not gonna be very well.
จะดม กลิ่นเกลือคืออะไรวะ
Oh fuck, it fucking stinks. Shut the fuck up.
<laughs>
Oh my god! What the fuck?
อะไรวะนะ
Steely!
ก็ถ้าผมไม่เดานะครับ เขาพูดเกี่ยวกับอะไรไม่รู้นะ เกี่ยวกับดมเกลืออะไรสักอย่างไม่รู้นะ แล้วเขาก็ อ่าเขาก็ทำการดมดมเกลือเข้าไปนะครับ แล้วก็เออรับกับกลิ่นเกลือไม่ได้นะครับ <laughs> เลยร้องออกมาเสียงแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีมอะไรนะ ผมตามไม่ทันนะ เออ ถ้าใครรู้ก็บอกทีนะว่ามันคือมีมอะไรนะ ใครเอาเสียงไอ้นี่มาอัดใส่ไว้นะ เออ ลองอีกรอบหนึ่งไง
What the fuck? Hello, Commander. I'm gonna try smelling fucking salt now. Let me get that shit. Oh shit, this is not gonna be very well. Oh fuck, it fucking stinks.
<laughs> มัน ไม่ดีแน่ๆ แล้วก็ยังดมอีกนะ
Shut the fuck up! Oh my god! What the fuck?
<laughs>
Steely!
โอเค ก็น่าจะหมดประมาณนี้นะ แต่ผมตามมีมไม่ทันนะครับ ถ้าใครรู้มีมนี้ก็บอกผมทีนะว่ามันคือมีมอะไรนะ เออ จะได้รู้นะ โอเค เอ่มแล้วเกมผมก็ เอ่อ โหลด map ค้างอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ไม่แม่งเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมแค่ reload level นะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอ bug อีกแล้วนะครับ ในเกมนี้นะ เกมมันจะโหลด map ค้างไว้อย่างนี้เลยนะครับ โดยที่เอ่มได้ยินเสียง background อยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมขยับเมาส์ให้ดูนะ นี่ครับ สังเกตนะครับ คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเดินเสียงเท้านะ <laughs> คือเกมมันโหลดเสร็จแล้ว แต่ว่ามันไม่เข้าหน้าไอ้ ยู ไอ ละหน้าฮัทมาให้เราเล่นนะครับ <laughs> โอเค ผมว่าวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้แหละนะครับ ไว้เรามาต่อกันคลิปหน้ากันดีกว่านะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ นะ ก็ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมก็สวัสดีครับ